สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ในวันนี้ผมอยู่ที่งาน Mission Zero ซึ่งทางแบรนด์รถไฟฟ้า Sleek EV ครับได้มีการจัดงานแถลงข่าวพร้อมกับเปิดตัวรถรุ่นใหม่ด้วยกันถึง 4 โมเดลเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูทั้ง 4 รุ่นย่อยกันครับว่าสเปคของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง เราเริ่มกันที่น้องเล็กครับก็คือ Type S นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวนะที่ใช้ตัว Hub Motor ที่มีกำลังวัตต์น้อยที่สุดก็คืออยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับผม นอกจากนั้นอีก 3 โมเดลอ่ะเขาจะขยับขึ้นมาเป็น Hub Motor 3,000 วัตต์แล้วอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูตัวเล็กกันก่อน ตัวเล็ก Type S นะครับก็จะเห็นได้ว่าชุดไฟของเขานะครับ ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟทรงแบบ วงรีแนวนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโคมโปรเจคเตอร์เป็นเบ้าอยู่ข้างใน 3 ดวงครับ แล้วก็มีริง DRL อยู่ล้อมรอบ นี่นะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะอยู่ ตรงทางด้านบนใต้ตัวบังเรือนไมล์สำหรับตัว Type S มาตรวัดเนี่ยมันจะเป็นดิจิตอลถึงแม้จะเป็นตัวเล็กครับเขาก็ยังมีในส่วนของตัวพอร์ต จ่ายไฟ USB ให้มาด้วยนะครับตรงนี้ ส่วนตัวชุดสวิตช์ไฟเนี่ยก็จะทั่วๆไปเลยนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานอกจากเปิดปิดไฟหน้า แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ปรับโหมดนะ 1 2 3 ปรับได้ 3 โหมดด้วยกัน เขาจะมีพอร์ตนะครับ จ่ายไฟอยู่ทางด้านใต้เบาะตรงนี้เลย เมื่อเปิดเบาะขึ้นมานะครับ ใน Sleek EV ทั้ง 4 โมเดลเนี่ยเขาจะสามารถวางแบตลงไปได้ 2 ก้อน ซึ่งแบตทั้ง 4 โมเดลจะใช้แบตแบบเดียวกันเลยก็คือเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ Cat L ที่จะเป็นขนาด 74 โวลต์ 28 แอมป์อาวนะ และจะมี 2 ราคาก็คือราคาของแบตที่ใส่แบบ 1 ก้อน แล้วก็ 2 ก้อน โดยตัว Type S นะครับเขาจะเคลมว่าความเร็วสูงสุดอ่ะ จะอยู่ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ระยะทางการวิ่งอยู่ที่ 100ถึง200 กิโลเมตร ถ้าเกิดคุณใส่แบตแค่ลูกเดียวแบบนี้ครับ ก็คือเขาเคลมว่าวิ่งได้สูงสุด 100 กิโลเมตร ถ้าใส่ 2 ก้อนแน่นอนก็คูณ 2 ไปเลย เคลมว่าวิ่งได้ 200 กิโลเมตรนะครับ ระยะทางวิ่งได้สูงสุดสำหรับตัว Type S นะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นของเขานะครับ จะอยู่ที่ 50,000 ทอน 100 ก็คือ 49,900 และถ้าเกิดคุณเพิ่มแบตอีกก้อนหนึ่งเข้าไปครับ ให้จำง่ายๆ บวกเข้าไป 20,000 ครับ ก็คือจะขยับขึ้นมาอยู่ที่ 70,000 ทอน 100 ก็คือ 69,900 บาท สำหรับ Type S ครับ มีสีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับ ก็จะเป็นสีตามนี้เลย ขยับขึ้นมารุ่นที่ 2 นะครับ ก็คือตัวนี้ที่มีชื่อรุ่นว่า Play ดีไซน์ของเขานะครับ ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ชุดไฟนะครับ จะมีโคมหลักๆที่อยู่ตรงกลางทางด้านหน้า แล้วก็จะมีไฟ DRL นะครับ เป็น 3 เส้นตรงนี้ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ในส่วนของตัวชุดครอบแฮนด์ อย่างนี้เลย และอย่างที่ผมบอกไปครับ 3 รุ่นที่เหลือเนี่ยเขาจะอัพในส่วนของตัว hub motor ให้มาเป็น 3,000 วัตต์แล้วนะครับ ก็คือมอเตอร์ตัวที่ล้อหลังเนี่ยจะให้มาเป็น 3,000 วัตต์ตั้งแต่รุ่น Play ขึ้นมาหมดเลย ชุดมาตรวัดตัวนี้ครับก็จะเป็นจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ คล้ายๆ อารมณ์เกือบจะเป็นแท็บเล็ตแล้วนะ ขนาดผมเดาว่าน่าจะประมาณ 7 นิ้วนะครับ เป็นจอแบบ Full Digital เช่นเดียวกัน ชุดกุญแจครับก็นี่ฮะกุญแจให้มาเป็นแบบ Keyless หรือว่าจะเสียบกุญแจไขบิดเอาก็ได้เช่นเดียวกัน แน่นอนก็มีพอร์ต USB มาให้ด้วยนะครับ ตรงช่องเก็บของด้านซ้ายตรงนี้ แบตเตอรี่ครับ ตามที่ผมบอกไปเหมือนกันหมดนะทุกรุ่น คือจะเป็นแบตลิเธียม Cat L ครับ 74 โวลต์ 28 แอมป์นะครับ สามารถใส่ได้สูงสุด 2 ก้อน ซึ่งพอตัว Play เนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าแม้ถ้าเกิดเราใส่ไป 2 ก้อนนะครับ ยังพอมีspace เหลือตรงเนี้ยนิดหน่อยให้เราสามารถวางเก็บของเข้าไปได้อีกด้วยสำหรับตัว Play นี้ครับ วิ่งได้ความเร็วสูงสุดเนี่ยคือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ระยะทางนะครับ วิ่งได้ 75 ถึง 150 กิโลเมตรนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะถ้าใส่แบตลูกเดียวคุณวิ่งได้ 75 กิโล ถ้าแบต 2 ก้อนก็คูณ 2 ไปเลยขึ้นมาเป็น 150 กิโลเมตร และนี่ สามารถชาร์จไฟได้ที่ช่องตรงนี้นะครับ ด้านขวาใกล้ๆกับโลโก้ Play เดี๋ยวผม insert ภาพไว้ให้นะราคาของรุ่น Play นะครับ ก็จะแพงขึ้นมาจากรุ่น S 10,000 บาทครับ เริ่มต้นก็คือ 60,000 ทอนร้อย59,900 บาท และตัวแบต 2 ก้อนอย่างที่ผมบอกไปบวกไปเลย 20,000 บาท ก็คือ 60,000 ทอนร้อยจะเพิ่มมาเป็น 80,000 ทอนร้อยครับ อยู่ที่ 79,900 บาทนั่นเอง ขยับขึ้นมารุ่น Play ครับ จะเป็น 4 สีให้เลือกตามนี้ฮะ ขยับมาที่รุ่นที่ 3 นะครับ ก็คือ Type E นะ ดีไซน์ของเขาครับ ก็จะดูเรียบง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวชุดบังลมด้านหน้าเนี่ยก็จะ เป็นเรียบๆมินิมอลแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดไฟจะเป็นโคมเหลี่ยมๆ มีเบ้าโปรเจคเตอร์ตรงกลาง แล้วก็กรอบตรงนี้เป็น DRL ชุดไฟเลี้ยวครับ อยู่ที่บริเวณชุดพลาสติกครอบแฮนด์ทางด้านบนแบบนี้ กุญแจแน่นอนเป็นชุด Keyless มีตัวพอร์ต USB ให้มาเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ทางด้านบนมาตรวัดเนี่ยจอแบบ Full Digital นะครับ รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ มาดูในส่วนของตัวขุมกำลังครับ อย่างที่บอกตั้งแต่รุ่น Play ขึ้นมาอัปเกรด hub motor เป็น 3,000 วัตต์แล้วนะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาครับ เหมือนกันหมดตามที่ผมได้บอกไป สามารถใส่ได้สูงสุด 2 ลูก ซึ่งในรุ่น Type E ครับ ถ้าวาง 2 ลูกเนี่ย จะวางเป็นแนวลักษณะแบบนี้นะครับ จะเหลือพื้นที่วางของได้นิดๆหน่อยๆ อยู่ทางด้านหลังตรงนี้เช่นเดียวกัน ในรุ่น Type E คือเขาจะเคลม Top Speed ขึ้นมาอีก 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็แบต 1 ลูกเนี่ยจะวิ่งได้ระยะ 75 กิโลเมตร พอ 2 ลูกก็คูณ 2 ไปเลย ขึ้นมาอยู่ที่ 150 กิโลเมตรครับ นอกจากนี้อยากให้ดูจุดที่อัปเกรดเพิ่มมาอีกจุดหนึ่ง พอขยับขึ้นมาเป็นตัว Type E ฮะ เบรกหน้านะครับ จานดิสแล้วก็คาลิปเปอร์เนี่ยให้มาเป็น 2 pot แล้ว เพราะว่า 2 รุ่นล่างที่ผมได้พูดไปก่อนหน้ามันจะเป็นคาลิปเปอร์เบรกแบบ pot เดียวนะครับสำหรับราคาในตัว Type E เนี่ยก็บวกขึ้นมา 10,000 บาทครับผมจากตัว Play ก็คือเป็น 70,000 ทอนร้อยนะ เริ่มต้นอยู่ที่ 69,900 บาท แล้วก็แบตเตอรี่ 2 ก้อนบวกไปเลย 20,000 ก็คือ 90,000 ทอนร้อยอยู่ที่ 89,900 บาท รุ่น E ครับก็จะเป็น 5 สีเหมือนกันนะ คล้ายๆกับ Type S เอาล่ะ แล้วก็รุ่นสุดท้ายแล้วครับ ตัวท็อปนะครับ รุ่น Type X คือต้องบอกก่อนว่าในรุ่น Type X ปี 2020 ที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ เส้นไฟหน้านะครับ DRL อ่ะมันจะเป็นแบบตัว X มาเลย แต่ตัวนี้ครับจะเป็นทรงเหลี่ยมๆนะฮะ ก็คือโคมเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย แล้วก็เบ้าโปรเจคเตอร์อยู่ตรงกลางครับ ดูเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น เอกลักษณ์ของรุ่น Type S ที่แตกต่างจากตัวอื่นคือเขาจะมียางหุ้มกระบอกโช้คหน้าให้มาด้วยนะครับผม นอกนั้นตัวมาตรวัดจอที่เป็นจอดิจิตอลนะครับ รูปทรงตรงนี้มันจะคล้ายกันกับรุ่น Play นะครับผมที่เป็นจอสี่เหลี่ยมดิจิตอลทรงคล้ายๆแบบพวกแท็บเล็ตแบบนั้นเลย กุญแจเป็นกุญแจ keyless ให้มาเช่นเดียวกันครับ ทุกรุ่นจะมีพอร์ต USB ให้มาเหมือนกันหมดนะ ในส่วนของช่องเก็บของทางฝั่งซ้ายตรงนี้ ตัวกำลังมอเตอร์ครับ hub motor 3,000 วัตต์นะ ตั้งแต่รุ่น Play ขึ้นมานะครับ ก็จะให้เป็น hub motor 3,000 วัตต์ แล้วก็ตัวนี้ครับแบตก็จะเหมือนกันหมดตามที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะ ในรุ่นท็อปอัปเกรดระบบเบรกขึ้นมาครับ เป็นปั๊มคาลิปเปอร์ 3 pot แบบ Radial Mount เลยด้วย มาพูดถึงสเปคกันเลยดีกว่า สเปคของเขาครับ ความเร็วสูงสุด top speed ก็จะเพิ่มมาจากรุ่น Type E อีก 10 นะครับ อยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็range ระยะทางนะครับจะเท่ากันหมดในทั้ง 3 รุ่นที่ใช้มอเตอร์แบบ 3,000 วัตต์ อยู่ที่ 75 กิโลเมตรถึง 150 กิโลเมตร ขึ้นกับว่าคุณใส่แบตเข้าไป 1 ก้อนหรือ 2 ก้อนนั่นเองนะครับผมสำหรับในส่วนของตัวราคาครับ บวกจากรุ่น Type E ขึ้นมาอีก 10,000 ก็คือ 80,000 ทอนร้อยอยู่ที่ 79,900 บาท และถ้าใส่แบต 2 ก้อนราคาจะขยับขึ้นมาอยู่ที่ 100,000 ทอนร้อยครับ 99,900 บาท ตัวท็อป Type X ครับ มีสีสีให้เลือกตามนี้ นอกจากนั้นนะครับ ทาง Sleek เขาได้มีการเปิดตัวในส่วนของตัวตู้ S Charge ด้วย ตู้ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเขาจะไม่เหมือนแบรนด์อื่น แบรนด์อื่นส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของการ swap แต่ว่าของ Sleek ฮะเขาจะใช้เป็นลักษณะของตู้ที่เป็นเหมือนแท่นชาร์จเข้าไปเลย เขาเคลมนะครับ fast charge ของเขาอ่ะ ตั้งแต่ประมาณ 30%ไปจนถึง 80%ใช้เวลาการชาร์จอยู่ที่ 42 นาทีเท่านั้น นอกจากนี้ถ้าเกิดใครเป็นคุณผู้หญิงนะครับ ระบบแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะเอื้อในการช่วยเหลือคุณผู้หญิงด้วยก็คือถ้าเกิดคุณกดหาในแอปครับหาตู้ชาร์จเนี่ยเวลาเลือกอะไรพวกนี้นะครับพอไปถึงตู้ชาร์จอ่ะเขาจะเน้นล็อกในส่วนของแท่นชาร์จที่เป็นช่องทางด้านล่างให้คุณผู้หญิงนะครับเพราะว่าแบตลูกหนึ่งมัน10 กว่าโลเนาะคุณผู้หญิงอาจจะยกลำบากครับก็อันนี้เป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน user อย่างผู้หญิง และนี่ครับก็คือแอปพลิเคชัน Sleek EV เวอร์ชัน2.0 นะจะเห็นได้ว่ามีสถานะตัวรถให้เราขึ้นดูนะครับ ทั้งแบตเตอรี่ก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 ครับผมระยะทางคงเหลือวิ่งได้เท่าไหร่นะฮะมีการสไลด์เพื่อปลดล็อกตัวรถได้ด้วยนะครับ มีโหมด alarm ก็คือเตือนป้องกันเกี่ยวกับตัวรถสามารถค้นหาตำแหน่งนะครับ tracking ตัวรถได้นะ เสร็จต่อมาครับเราสามารถที่จะ ดูประวัติการใช้งานของตัวรถต่างๆนะครับนี่ Data เก่าๆ แล้วก็มีการ ค้นหานะครับตัวรถ เพราะว่าตัวรถนะครับมีการ tracking จาก GPS นอกจากนั้นจุดที่สำคัญมากๆเลยคือ ถ้าเกิดแบตเตอรี่เราถูกขโมยนะครับ เขามี tracking ตัวแบตเตอรี่ได้อีกนะครับ สามารถตามแบตเตอรี่เราได้เลยด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่เห็นมีที่ไหนทำนะครับ ถือว่าดีเยี่ยมมากๆเลย อันนี้ก็คือในเรื่องของการ service warranty ต่างๆ ก็จะดูได้จากในแอปพลิเคชันด้วยอีกเช่นเดียวกันเลยครับ นอกจากนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่น่าสนใจครับ ก็คือ Sleek เขาให้ในส่วนของ S Token ด้วยนะ S Token คืออะไรก็คือถ้าเกิดคุณยิ่งขี่รถมากนะครับ คุณขี่ไป 5 กิโลเมตรเนี่ยคุณจะได้ 1 เหรียญ S Token ครับ ซึ่งพอคุณสะสมเหรียญไปเยอะๆ ก็สามารถเอามาแลกรับของรางวัลได้ตามนี้เลยนะ คือทาง Sleek บอกว่าในอนาคตครับ อาจจะมีการ collab กับแบรนด์อื่นๆนะครับ ถ้าเกิดคุณสะสมในส่วนของตัว เรื่องของเหรียญ S Token มากเนี่ย คุณอาจจะเอาไปแลกสิทธิพิเศษกับแบรนด์อื่นๆ collab ได้อีก หรือถ้าเกิดคุณมีการชาร์จอะไรในอนาคตนะครับ ก็อาจจะได้เหรียญ S Token พวกเนี้ยเพิ่มเติมอีกด้วยครับ ถือเป็นจุดที่ดีมากๆเลยครับ เพื่อทำให้เรานะครับลดการปล่อยมลภาวะนั่นเอง แล้วก็เรื่องของศูนย์บริการโชว์รูมอะไรต่างๆนะ Sleek EV ก็ต้องบอกเลยครับว่าเขามีครบทุกภูมิภาคทั่วไทยนะ อย่าง Flagship Store ครับก็มากถึง 10 แห่ง ขณะที่ Sales and Service เนี่ยโหมีกระจายถึง 150 แห่งทั่วประเทศเลย ก็จบลงมาแล้วนะครับ กับการพาชม Sleek EV รุ่นใหม่ทั้ง 4 โมเดลในงาน Mission Zero ครั้งนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะ แล้วก็ทำราคาได้ค่อนข้างดีเลย พอเริ่มต้นเนี่ยไม่เกิน 50,000 ไปจนถึงรุ่นท็อปสุดครับ ก็ราคาอยู่ที่แตะแสนบาท เรียกว่าไม่ข้าม 100,000 บาทดีกว่า เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ฝากทุกคนติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ